โอ้โห ดูทางที่เราขึ้นมาซะก่อน บ้าไปแล้ว ไป ไป ไอ้ยะ อุ้ย ไอ้ยะ ไอ้ยะ ไอ้ พอจะช่วยหน่อย เฮ้ย เฮ้ย ขอจะช่วยหน่อย โอ้โห โอ้โห ขึ้นแล้วครับขึ้นแล้ว โอ้โห
ง่ายตรงนี้ไม่ยาก เบี่ยงอีก
โอ้ย
ต้องเหยียบให้มันตรงเหยียบให้มันคง
โอ้ย เหยียบให้มันคงเกาะให้มัน โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหหลุมเป็นบ่อ หินหน้าผ้า เฮ้ย โอ้โห โอ้มีความเท้าผิดข้าง โอ้ย อ๋อ อ๋อ เฮ้ย คิดถึงพ่อถึงแม่เลย แม่จ้า พ่อจ้า โอ้ย โอ้ย สุดยอด โอ้ขึ้นเลยครับ ขึ้นอีกแล้ว
อู้เขียวเว้ย
เฮ้ย ไอ้บอ ฮะ
ตรงนี้รอยฟัน
เออเพราะว่ามันต้องมีตรงเบียงนี้ไปอ่ะที่หนึ่งใช่แล้วเนี่ยเออ
แต่ว่า ตรงนี้ขึ้นง่ายกว่าเขียวหายเนี่ย
ลองดูตรงนี้มันไปตรงไหน
โอ้โห
เข้ามาตรงนั้นมันมีที่ที่เบี่ยงอยู่ที่ อันนี้ก็คือว่าจะขึ้นไปตรงที่ผมก็นั่งอยู่ว่าไง มีจะชันเกินไง
โอ้ ไปทางนี้แล้วมั้ง เกาะเป็นที่มีที่เกาะไปเลยนี่
โอ้นู้นนู้นนู้นข้างบนนู่นจำต้นเลยเออต้องเบี่ยงไปอย่างนี้
เฮ้ย
เบี่ยงไปแล้วจะขึ้นตรงนั้นอ่ะ
ถอยมาก่อนถอยมาก่อนเบี่ยงนี้มั้ง
ฮะ
เบี่ยงนี้มั้งบนมาเนาะ อุ้ย
นู่นรอยฟันไม้นู่น
นั่นแหละต้องเบี่ยงตรงนั้นแหละ
อู้รอยตรงนี้
โอ้โหตอนนี้เรา
ขึ้นดูนะ
ขึ้นมา
ว่าไปถึงไหน
โอ้ตรงนี้อย่ามาเลยอันตราย
โอ้โหถ้าขึ้นสูง
เนี่ยแต่ว่าแต่ว่ารอยฟันมันขัดนี่แหละ
<coughs> ไม่ได้หลังทางเบี่ยงกันซ้ายมาซ้ายมือขึ้นบนก่อนเนี่ย มันดีกว่าครับเนี่ย
ขึ้นขึ้นขึ้นฝั่งนู้นอ่ะ
อ่ะ
โอ้ทางนี้มันทางที่ผมมานั่งอยู่
อ๋อ
ขึ้นยาก
โอเค
มัน
โอ้เดี๋ยว
เกินแต่ว่ามันไต่ขึ้นได้แต่ว่ามัน
ปิดคลิปก่อน กล้องก่อน มันปีนไม่ไหว
มันไม่ใช่ตรง
ต้องใช้สองมือ
ทางที่
โอ้โหกล้องตกครับ กระแทกกระหิน เช็คก่อน ได้ป่ะโอเค โอ้โหไม่ได้ละ อือหือมันก็จบเหยุ่งเลย โอเคปิดก่อนเก็บให้ดี โอ้โห ดูสักก้อน ความบ้าบิ่นของพวกเรา ขึ้นมาจนได้ ความพยายามอยู่ที่ไหน ความพยายามอยู่ที่นั่นแหละ ไม่ได้ไปไหนหรอก นั่นเขื่อนศรีนครินทร์ครับ โอ้โห
เออถ้าฝั่งนี้น่าขึ้นหน่อยอู้ยตรงนั้นเสียว ไม่กล้าไปเลย
อือหือ นั่นคือมาถือยอดเขาสูงเนี่ยเดี๋ยวเราจะขึ้นไปนั่งบนอีกที แต่ตรงนี้ก็มุมมุมดี นู่นเขายอดหินข้างหน้าครับ ที่เราอาศัยเมื่อคืนถ้ำเมื่อคืน โอ้โหป่าดงดิบ ยินเสียงน้ำตกชัดเลยเนี่ย โอ้โห เสียง จักจั่นเลไลร้อง ลั่นเลย โอ้โหฝนลงปล่อยๆ สิบห้าแล้ว อย่าตกเด้อแค่นี้พอแล้ว ครับพอจะ ไปแล้วครับ บรรลัยและฝนตกโอ้ตาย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  โอ้โห มีที่หลบฝนปะเนี่ย
พอได้เลย
ร่มไม้ โอ้โห กลับแล้วมั้ง อาจารย์สะองกลับไปแล้วมั้ง โอ้โห โอ้โห เออ
ไปตรงแคร่เขาเนี่ย พอมีที่หลบ
ไปข้างหน้าหาที่หลบฝนได้ครับ จุดพัก นี่แค่โอ้ยหินกระโดดกระเด็กโอ้หินก้อนนี้อันตราย หินโยกเยก โอ้ย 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 โอ้โหฝนตกแล้วครับ มีปัญหาซะแล้ว โอ้ ฝนก็ตกแบตก็จะหมด
โอ้โหผมมาอยู่ ตรงนี้
เอ้ย
แล้วถึงแล้ว
ฮะ ถึงแล้วเลย
มามา
เฮ้ย โอ้โห ฝนตกแล้วครับ ถึงที่พักก่อน
ลบก่อนลบฝนก่อน
โอ้โหยอดเขาเลยเหรอ
ขึ้นมาบนยอดเขา
ยอดเขาสูงสูง
ไต่ลงมาทางนี้อีก
เฮ้ยเฮ้ย โอ้ ไต่ลงหา หน้าผาอีกอะ โอ้โห โอ้ก้อนหิน แหลมๆน่ากลัว เออเออ ฝนตก อียะ เปียกหน้ากล้องเลย จอเปียก เฮ้ยโอ้ก้อนหินก้อนนี้อันตราย เรามาหาเพิงผาหลบฝนก่อน โอ้ เต็นท์
ดินขาดหมด
ขาดหมดแล้ว มีปัญหาซะแล้ว โอ้โห ที่พักอยู่นี่เอง โอ้โห
ไม่ได้ไม่เปียกหรอก
โอ้ยโอ้โหโอ้ย มีกานะ อุตส่าห์ด้านดนมาจนได้
ถึงแล้วเนี่ยลังการ
โอ้โห
จานเขาแบกไม้ขึ้นมาทำได้
ลงได้ไหมลงนู้นได้ไหมนะ
ฮะ
ห้องส้วมเบ็ด
ไม่ ไม่ใช่หรอก ได้สำรวจได้
โอ้โห ลงทางนี้ไม่ได้เนี่ย
นั่นแหละ ทางขึ้นเลยขึ้นมาทางนี้
เออ
เออต้องต้องเวียงมาทางนี้
เดี๋ยวต้องหาทางลงใหม่ โอ้เดี๋ยวพักก่อน หอบ เหลือเกิน โอ้โห ผมว่าขึ้นมาที่สูงสุดเลยนะเนี่ย แต่ที่ผมอยู่มันยังไม่สูงพออีกอะ เหนือฟ้ายังมีฟ้า โอ้ย สบายใจหน่อย สุดยอด โอ้โห ให้ได้ครับบรรยากาศ แม่ แดดออกแล้วน่าจะโดนมาด้วยนะแต่ว่ามาไม่ได้ดีเขาบินไม่ได้เพราะ โทรศัพท์ไม่มี ไม่มีไฟบินไปได้หมด แบตโดนไม่หมดแต่แบตโทรศัพท์หมดเพราะเราโทรศัพท์เป็นจอ บังคับมันเอง เสียอย่าง ขาดขาดเกินเกินชีวิตเรานี่ นู่น ต้นไม้ใหญ่มีแต่ต้นดินคุกดินสไลด์มั้ง ของข้างทางมีป่า ดก แน่นไปด้วยต้นพันไม้ต่างๆ นี่นี่จันผาก็สวยสวยงาม โอ้โห นี่ต้น ลืมชื่อละ ต้นเลยเอ่ยเดินนึกก่อน ชงโคป่ะ ให้เป็นชงโคเฮ้ยเยอะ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  เฮ้ย โอ้ชงโค เรื่องของวาดมั่วไปนะ นู้นจะถอน ไปรีบเลย เมื่อกี้ฝนตกนึกว่าจะแย่แล้ว ตอนนี้มามีคลื่นโทรศัพท์นะครับ สัญญาณอินเทอร์เน็ตด้วย มันจะข้ามเขามาได้ไงกันคงเนี่ย ตอนที่เรามา เรามาจากทางโน้น เดินเลาะ ไหลเกาะห้วยมาด้วย มาถึงตรงนี้เองครับ ก็นึกว่าไกลพอประมาณ มองดูสายตานะไกลมากค่ะนะ คนไม่มาสัมผัสก็ไม่รู้ว่ามันไกลจริงๆ โอ้โห
โง่
โอ้
เฮ้ยแล้วแล้วรับรับของ
โอ้
ของมายัง
ยินเสียงน้ำตก พอฝั่งโน้นมีน้ำตกอยู่
อยู่ที่บ้านปิงใช่ไหม ยังพอดีขึ้นมาบนยอดเขาดิ มีคลื่นไง เออเดี๋ยวกลับกลับพรุ่งนี้กลับพรุ่งนี้
ยอด นึกออกเลย โอ้แดดออก เสียดายจริงๆ มันได้โดรนมา มันผิดพลาดไปหมดทุกสิ่งทุกอย่าง เมื่อคืนถ่ายโทรศัพท์ ถ่ายข้อมูลจากโดรนมาโทรศัพท์ แล้วก็คัด
โอ้โอเคก็เอาคืนก็
ตตกแต่งคลิป ตัดต่อคลิป แบตโดยหมด
งั้นเดี๋ยวเอามันไปเจอ
เหลือ
วันวันวัน
สิบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คงบินไว้ได้ เดี๋ยวจะลองดูที่หลังถ้ำอีกทีหนึ่ง
ตรงนี้
บิน
อ้อมไกลไกลผม
ได้เห็นบรรยากาศรอบๆความสวยงาม ธรรมชาติ โอ้ยไม่ไหวแค่นี้เลยครับ สุดยอด เอ้ย เห็นก็เห็นว่าความสูงผมขึ้นมาก้อนเนี่ยหุบนั่นหุบหุบรอบๆต้นไม้ที่ภูเขามันอยู่เนี่ย หุบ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  ยอดที่เขาโด อยู่กลาง ข้างรอบเป็นลำห้วย ทางนั้นเป็นลำห้วยห้วย ห้วยอ้อมล้อม ที่มีตาน้ำตรงนี้ มันไหลมันรวมจากห้วยต่างๆต่างๆเล็กน้อยๆเป็นต้นน้ำนี่เอง ให้ดู ดูยอดเขายอดหินที่ผมมายืน นั่งอยู่เมื่อกี้ จะได้มองเห็นว่า ผมมายืนอยู่จริงๆฮะ <laughs> ไม่ได้โกหก ตอนนี้ก็จะลงไป ช่องนี้ ไม่รู้จะไปไหนต่อดี จะให้อาจารย์ครับพาไป ยังไม่รู้จะไปไหนต่อครับ โอเค ลุยต่อ นี่ครับตอนนี้เราก็จะเดินทางกลับ มาเยี่ยมชมที่พัก บนยอดเขา เรียกว่าเมื่อกี้เราจะได้เดินทางกลับต่อไป ดันด้น สู้ทนความลำบาก ไอ้ยายายา อึ๊บ โอ้โหเส้นตึงไปแล้ว เส้นตึงไปแล้ว โอ้ น่ะโอ้โหเห็นไหม สภาพธรรมชาติ สวยงาม ไอ้ยะ เลาะไหลริมเขา ไอ้ยะ สุดยอด โอ้ โอ้ย ชื่นลื่นอุรา น่า วู้ฮู้ ดูน้ำเขื่อนนั่นก่อน โอ้โห สุดยอด อือหือ เอาครับลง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  จะไปที่น้ำตกต่อ น้ำตก เออ อาจารย์จะพาไปน้ำตกต่อ ที่สุดท้าย สายอุณเคราะห์เดินพาไป เออ โอ้ไม่ไหวปิด มีถือกล้องปิดก่อน อันตราย โอ้โห ลงมาจนได้ครับ นู่น สุดยอด ไปสุดยอดแต่ไม่ยอดสุดนะยังสูงกว่าอีก โอ้ย มือต้อง เกาะเกี่ยว ชะง่อนหินง่ามหิน เท้าต้องเหยียบ หินที่มั่นคง ถ้าหินบิดหินหลุดนี่ก็ อันตรายชีวิตได้เพราะว่า หินมันคมมาก อันนี้เราลงสู่ โอ้ยเยอะ น้ำน้ำน้ำ น้ำเกี่ยว น้ำเกี่ยวรัก <laughs> ว่ากันไป โอ้โห เรานี่ก็บ้าสุดๆนะกัน ขอให้นำทางจะตามไปสุดเลย ไปให้สุด ไปไหนไปนั่นอยู่แล้วสไตล์ของเรา จะลำบากลำบน ไปที่อยากจะไป จากไปไหนก็ไปนั่น ไม่ลำบากไม่เบียดเบียนใคร อุ้ย อุ้ย เอออุ้ย ฮ่า ฮ่า อ้าว เลี้ยวขวา เดี๋ยวไปไหน มาทางนี้ ขึ้นไปหน่อย มาลุดมาลุด เราหักขึ้นมา เอาทางเดียวกันนี่ เอา
สามร้อยแล้ว
ทางเดียวกัน ทางเดียวกันแต่คนละทาง ไปชนที่เดียวกัน โอ้ยยย ไม้ไผ่ตายคุย เฮ้ย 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 โอ้ย ต้นบอน นี่เขาเรียกว่าต้นอะไรนะดอกอะไรเติมชื่อเลยครับ ขึ้นไม่ออกเดี๋ยวบอกเห็นนึกที่หลังอ่านนึกออก โอ้ต้นบุก ต้นบุกต้นบุก บุก โอ้โห สุดยอด ฝนตกเมื่อกี้นะครับ ไม้ ข้างทางแฉะไปหมดดีตกน้อยนะตกเยอะยุ่งเลยเนี่ย <coughs> เยอะๆอะไร อะไรลื่น ลื่นลื่น ลื่นอะไร น้ำตกแล้วก็กลับ กลับไปนอน เลยไปน้ำตกต่อครับ คงจะสิ้น หมดมาละ การสำรวจป่า จริงก็มีเยอะแต่เรามาพักน้อยออกแค่ หนึ่งสองคืน กับหนึ่งวันเต็มๆเออ ตกลงเปลี่ยนใจครับ อาจจะไปตอนบ่ายน้ำตก เดี๋ยวอาจารย์ท่านคงจะ หิวเพล หิว หิวข้าวเอ้ย คงกลับไป เรียกว่านะฉันเพล คงบ่ายลงมาอีกรอบนึง จะได้มารู้ครับฝนไม่ตกซะก่อนคงจะได้ลงมานะครับ ก็คงจะ ปิดคลิปแค่นี้ก่อน เอาการเที่ยวสำรวจป่า ภาคเช้านั่นเองครับ ถ้าใครกดไลค์ให้ใครชอบใจกดไลค์กดแชร์กด subscribe กด subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับ
น้ำน้ำว่า
โอ้ยน้ำเย็น โอ้ยว่าจะมาอาบน้ำจะไหวแล้วเนี่ย โอ้นี่เปลือกร่อน
เอา เอามาเอาสบู่มาให้ดูดี
<laughs>